สวัสดีครับเฮฮาอีสานครับมื้อนี้มาใส่ด่างใส่ตรงครับ อยู่หน้าเฮฮาอีสานนี่นะครับ บรรยากาศ ทุ่งนาหลังจากพายุเข้าครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ยามเช้า หนึ่งโมง นะครับทีมงานพานเปครับ กับพานกุ้ง ปะโถ เติมผาไม้ได้ตัวนี้ไหม
เจิมเลยแหล้ว
พานเปครับ
เจอลูกพี่แล้ววะ
กำลังเห็ดหลักอยู่คุณ
เงินไปเมื่อละป่าไง
ในแต่ซอซอปมือนี่แหละ
บอกว่าเดี๋ยวกับพ่อเดี๋ยวกับพ่อพ่อมัน
ให้ยังพันกุ้ง
เออ
เฮ็ดทางน้ำจี
ทางน้ำเนาะ
น้ำมันคอยแน่แหละครับเพราะว่า มันเฮ็ดรัดไว้เทียมันมาซ้ำอีกมาแรง
ตอนไหนที่มีหกสอบครับบ่ทัน ตำหนิกับพ่อทางน้ำ
ไปครับมาเบิ่งเขาเฮ็ดตรงครับบัดนี้
เอามีดนะเสนอ มีดหัวเกี่ยวห้องอะไรตัว ยังกูรอมันต้องมีแนวมีเห็นเหรอเนาะ
รอยัง
บัว มันรถไหม มันก็ไปกินเลยน้อย
อืม
ตัวออกตัวออกมานี่กับสั้นๆเอาไอ้ แล้วมันเอาอย่างไปใส่ในหันให้บอกบวก
ฮะ ไปก่อนไปก่อน
ไปยังอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ใช้ก้อนไหม
ตัดเจ้า
หมดเลยนะ
หมดโลเล ใครอยู่วันหมดแดงไฟกับหมดแดงไฟเนี่ยโอ้ย
ไม่มีไปเถอะ
นี่
ก็ยังมาเบิ่งน้ำนะติก็ถามบ่ล่ะ
บ่เด่น
ปัดไปใส่ปากตัวได้บ่
เออ
เล่นบ่
นั่นละทับเลยเอามาทับนี่พอดี
เล่นบ่ให้ขึ้นตอนมันว่า
อย่าว่าได้ด่าไม่กองเอาเหยาะอยู่ในป่าเขาเขาเด้อ
ว้ายอย่าบอกนะ
ค้อนก็บ่ถือมานำเนาะ
ปานนั้นดอกนะ
ลักแล้วก็ค้อนแล้วก็เสียก
สอดเราตรง สอดไปเลยเนาะ
ต้องไหม
ทำไม
ใต้นั่นรวด ใต้ปากคอก้นทอได้บ่ โอ้น่ะมาละสองตัวปลาคอ
บัวมันจะนั่นเล็ก บ่กัน
จานกุ้งปลาคอสองตัว
เออ
โอ้ว่าแล้ว
องลงเลย
ตัดไปอยู่
สอดใส่หูนะ พันเปีหูสอดบ่เป็นดอกพันเปีนั่น
ไม่สอดเป็นจังไดเนาะว่าท่านได้มีเมียน้ำเขาอยู่ โอ้คือ บ่รู้จะฮู้หยังดอก
คนหนึ่งใครอยู่คนหนึ่งไว้สอดมาขึ้นนี่เนาะ
โอ้ยออกไปเนาะ
ครับเอ๋
เดี๋ยว
ฉายา พานเปนักล่าแห่งลุ่มน้ำอเมซอน
เอามันคือบ่ไป
ไป
พ่อไอ้หลามก็จะเอาไอ้หลาม
เอาหมด
พ่อหอยโข่งก็จะเอาหอยโข่ง
เนี่ย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
บ่ยังดอกเดี๋ยวเขาจับเสียกมัดดึงขึ้นได้ก็ได้
อืม
โอ้ไปโตมไม่แต่ปลูกอูนอนแต่ตรงไหม
มันนอนเถอะ
นอนเหรียญน้ำอยู่นี่เพียง
ใส่เสียเสียกกุ้งเห็นบ่ นั่นเสียกกุ้งอะไรเนี่ย
ฟัง
เอาก็ได้
ตีวัดมองได้บ่ครับ ฮะ ตรงที่ปลูกขึ้นมองได้บ่ครับ
ขึ้น
ดินมันหลวมเว้ย มันเป็นใส่ง่ายเด้อใส่ตรง
อยู่น้ำพ่อใหญ่นี่บ่เจ๊กอันนี้บ่
เจ็บปุ้ย
เจ๊กปุ้ย
เป็นมัดประสานยากเอาไปอีกเอาปลายมันเนี่ยคือคุณมัดปลายสุดมันนั่นน่ะ
ตัดไม้อีกได้อาจารย์ตัดหมองซื้อมือเจ้านั่นละตอกลง
เนี่ย
ไม้เนื่องไปพุ่นเออแล้วเอาคว้างบับรวดนึง ได้ละเมียด
มีโตก็ยังเห็นอยู่ทั้งนั้นทั้งนานตัวนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้เสียกก็บ่มี
มันลงน้ำแล้วโอ้พุ่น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 
เสียกันเก็บมาอย่างดีบัดใส่รถเวียบคันแดงมันขี่คันนี้มาบัดนี้
นี่มันจะเสียกไง เสียกแดงเสียกเฮ็ดข่าวบักบัวบักเบือบอยู่บ้านมันบ่อึดแล้ว
มีแต่เสียก เสียกมีแต่เสียกลามสั่งไว้ในรถก็ได้
ตัดซ้ำพ่อมันพ้นในหาง ไอ้นั่นเจ้าเจ้าที่ได้
ป้องกันนั่นคือเขา
เฮ็ดคล้องบับรถ เฮ็ดแหลมไว้นำเออ
โอ้ยผมเสียบตก
กันมานี่เพิ่นก็ดิ ให้มันเล่นอยู่ในนี่วันนึงว่านั่นมัน
กี่หัวเรอเนี่ยผู้ใดมาเฮ็ดไว้เขาสิว่าเด็กน้อยได้มาเฮ็ดเล่นเขาสิว่า
เออนั่นละ นั่นเลี้ยวตัวตัว
มันสิหลุดเนี่ย
โอ้ยบนหลุด เอาจากเสียงไป นั่นน่ะตอก ไอ้หินนี่ตอกวะเนี่ย เอาลง
ต้องเฮ็ดดีๆมันจั่งสิได้
เดี๋ยวมายามมันยังมาเห็นไหม
บ่แน่เด้อปลาโลมาถึงมื้อนี้ เขาทรายแหละ
ปลาดุกของอัญญะอีหลีสิว่าจั่งซี้
เออ
หาเคียมามัด
เมื่อคืนนี่ก็เบ็ดสิบหลังยามหมดคืนเด้เมื่อคืนนี่ มื้อนี้ก็จิ
ตรง
ตรงอีกเดี๋ยวนี้
สิบหลังยามหมดขึ้น
แม่น
ได้
ยามมันยาม
ลัก
ป่ะเนี่ย
ลักยามของเขา
ยามเขาเด้
โอ้
ตีนเตาะเตาะไปน้ำฟังแล้วบ่บ่บ่กล้าเปิดไฟ
ผมเป็นยามเขาฟังเด้อ ข้าวเดียว
คันคันไหน ต่อถือคันไหนใส่เงี้ยเกียดกับปลดออกเงี้ยเกียดเขา
อืม
คันไหนหลังไหนบ่ถือกับหักเข้าไปเขาถิ่มเลย
อืม
เฮ็ดมันหนำใจซื่อนี่
ซาดิบเป็น
โอ้
นี่ก็โต้งนี่เต็มเอเล่แล้วนี่ มีแต่กระปู
เว้ย จะปูเอาไปปล่อยใส่บ่อปูนเด้อ หอยปูนา
บนลงนี่บ่ว่าแล้วนี่ได้อยู่เด้นี่ปลา
มันลงแล้วช่วงนี้ปลา พูดออกพรรษาแล้วน้ำสิขอนสิหยังมันจังหูดีคัก บืนขึ้นบัด
แต่มันกระโดดขึ้น
แล้วบัดนี้พานเปเฮ็ดบังเกอร์แล้วบัดนี้ เล่นยิงกันนี่คือเล่นฟาดกันนี่
ง่าย
นะ เตะตรง
เห็นเห็นเห็นบวกเราเห็นไม่บอก
เห็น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 
อ๋อเออนั่นแหละ
โอ้ เปลี่ยนบ่อ
เออ
ถือแต่ใบใหม่ได้บัดนี้
เป็นหมองซุ่มหมองเย็นให้มันมาเล่นอยู่นี่ตัว
ไฟมันอยู่ตรง ไฟมันออกจากที่จม
แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดหมองให้มันมาอยู่ไหมโอ้ยคือเป็นตาอยู่แต่บ้านหลังนี้มัน
เออ ให้มันเหลียแต่มอง
กูบ่ไปไสดอกก็สิว่าตัว
ตรงก็
นอนอยู่นี่แหละเตี้ย
เออกูสิอยู่นี่แล้วเนี่ยมันบอก
เย็นสบาย
มันก็สิชวนกันมาตัวโอ้ยมันอยู่หมองหมองซุ่มหมองเย็นเลยไป
เอาละ ไป
ไปครับเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งผลงานกัน มายามตอนไหนนี่มือแรงตี
มาเบิ่งเรื่อยๆ
เที่ยงก็ได้ให้มันแรงก็ได้
ผู้เดียวมาเบิ่งเอา ขันจับบ่เป็นกับปาด ดากดังกัน
ไปยัง
ปลาที่ยัง
ขันจับบ่เป็นก็เอาปาดปุ๊บก็เอาหยังไปต้มเอาตัว
โอ้ไอสัตว์ดอกตี
เออ
ติดติดติดขึ้น
ได้ละมีดอยู่บางอันเดียว
มีดที่ใส่ละมัน มีดเขีย
ทิ้งมันไว้บ๊อบไปหนึ่ง
ไปครับเข้าบ้านกันบ้านนี่